ซงจุงกิขึ้นแท่นพ่อป้ายแดงเผยความรู้สึกครั้งแรกหลังเมียคลอดลูกชาย พ่อป้ายแดงซงจุงกิออกงานแรกในเกาหลีร่วมแถลงข่าวภาพยนตร์ วาราน นักแสดงซงจุงกิ ซองจุงคี ดึงดูดความสนใจจากการปรากฏตัวของเขาในภาพยนตร์เรื่อง วาราน ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่จัดขึ้นในบ่ายวันที่ 22 กันยายน ที่เมกาบ็อกโคเอกในกังนัมกรุงโซล วาราน บอกเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มยอนกยู รับบทโดยฮงซาบิน ที่ต้องการหลบหนีจากความเป็นจริงอันชั่วร้ายและจบลงในโลกที่อันตรายหลังจากได้พบกับเจ้านายระดับกลางของ องค์กรชิกร รับบทโดยจุงกิ ในขณะเดียวกันซงจุงกิได้กลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในการประกาศการแต่งงานของเขากับนักแสดงหญิงชาวอังกฤษ สเคที่หลุยซอนเดอร์ในเดือนมกราคมและเปิดเผยข่าวการตั้งครรภ์ของทั้งคู่ ต่อมาเขาเดินทางไปโรมกับเคที่และต้อนรับลูกชายคนแรกในช่วงเดือนมิถุนายน เมื่อถามถึงความรู้สึกของเขาในการเป็นพ่อคนในวันนี้ ซงจุงกิกล่าวว่า มีคนมากมายแสดงความยินดีกับเรา และผมรู้สึกขอบคุณจริงๆที่ได้แสดงความขอบคุณในสถานที่เช่นนี้ ลูกของเราเติบโตได้ดี ผมเป็นพ่อมือใหม่ส่วนภรรยาเป็นแม่มือใหม่ผมไม่รู้ว่าลูกจะโตเร็วขนาดนี้ เขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆ เขาแสดงความรักต่อลูกชายของเขาโดยกล่าวว่า ผมคิดว่าผมควรจะเป็นคนดีในขณะที่อยู่ข้างๆลูกชาย